พี่น้องเอ้ย ย่างสิฮอดเฮือนแล้วผู้เลี้ยวเข้าไปผู้ เพ้อเวอร์อยู่
สี่ดอก
ไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ เห็ดละโงก เห็ดละโงก <laughs> อี ห้าดอก ผู้ทางในก็สาม สอง พี่น้อง อิหยังจังว่าบ่พากันมาเบิ่ง เบิ่งแหน่ผู้จนมันสิเฒ่า มันเลยดอกส่ำกระบุงกระต่านี่
อีก ว้าย เน่าเลยเฮ้ย เบิ่งแน่
โอ้ย เสียดายเด้ มื้อเช้านี่พอดี
โอ้ย เน่า
ป๊าด ผู้เบิ่งแน่ผู้ อ๋อ เบิ่งนี่ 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 ดอกนี่งามงาม
หัวใจหัวสิวาย
อีหยังคือบ่มาเบิ่ง
ดอกน่ะผัดเน่าหั่น
เอา มาเอาซะก่อน มาเอาจะเข้าไปเบิ่ง
โอ้ย
เร็วๆ มาเอาซะก่อน โอ้ย เบิ่งแน่นี่พี่น้อง หม่องเลยเห็ดไข่มานี่พอแท้นะกะนี่
เอาดอกนี้ก่อนเฮ้ย
นี่ เอาออกมา เอาตัวน่ะ เอาให้มันได้ทั้งอันนี้โลด โอ้ย <laughs> โอ้ย
เอาดอกไป
เดี๋ยวเอาตัดตีนซะก่อนให้เจ้าก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ ข่อยเมื่อยเด้ ข่อยเสียดายเด้ เอาใส่โลด เออ อันนี้นะ เอาดอกมันมางุมลงซะก่อน ตีนมันน่ะบ่ต้องเอา เอาแต่ขามัน โอ้ย เออ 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 เจ้าอย่า บ่ มันสีนั่น ตัดขามัน โอ้ย กูเสียดายเด้ มื้อเช้าดีเด้
เฮ้ยเนาะ แสดงว่าเพิ่งบานบ่เฮ้ย
ห้วย เฮ้ย คันมื้อเช้า
เฮาก็แนมอยู่ใด
มื้อเช้านี่มันก็กำลังเป็นกรุ๊ปแหละ มื้อเช้านี่นะ คันโฮมเฮ็ดคันจ้อง เฮ็ดคันจ้อง เฮ็ดคันจ้อง
อ่อนเด้
อ้างทางใจเด้
ขามัน
เอามา บาดมือเขาเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย ค่อย
มันต้องได้ล้างเอาได้ดินะ
เอาตัวนี้ออกมาเบิ่งก่อน ให้เบิ่งว่า
บ่เอาอันนี้นะ เอาเฮ็ดเสื้อมันเฮ้ย
พูน
จักสิออกมาเฮ็ดหยัง เอาไว้ที่ไว้หม่องมันเป็นเน่าไว้แล้วนะ มันก็ออกใหม่ อ้าว เกิดมาใหม่เด้อ ใช้ เอาตัวมัน เอาแต่ดอก โอ้ย นี่ เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย เกือบเหยียบ
<laughs> โอ้ย พี่น้อง
เอา คือ
โอ้ย โห เจ้าตัดพี่เฮ้ย เสียดายเด้
เสียดายมันหนัก
โอ้ย คันมื้อเช้านี่มานี่ก็ประมาณซ้ำนี่ โอ้ย เห็ดนี่จะบ่ดอก
แบบข่อยบ่แนมเนาะเฮ้ยเนาะ
ผู้เบิ่งในทางในน่ะ เพอเวอร์เพเวอยู่ เอ้า เก็บเห็ดนี่แหละเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด เห็ดนี่มันดอกใหญ่จุ่มใหญ่พะโลพะงาน ขอไปหาไก่ เอาตัวนั้นพะทิมแพ้แบะอยู่
เอาเฮ้ย คือบ่เอามาใส่
ข้อยจะให้เอาดอกบานตัวนั้นลงก่อนนั่น เก็บมาตัวน้อยๆ นะ
เอาลงซะ อันนี้ก็แม่นบ่
แม่น
แน่ใจนะเฮ้ย
เออ
บ่แม่น บ่แม่นเห็ดขี้กระเดือนบ่
มันกระเดือนกระเดียนอีหยัง ลงลง
เบิ่งนี่ยังมีไข่อยู่ เอาไว้เนาะ
เข้าได้แล้วบัดนี้ น้อง เปิดเบิ่งน่ะมีไข่ได้ที่นั่น เอากัน เอากัน จิ้มต่ำๆ นี่แหละ จิ้มที่กล้องนี่
สอนดิ
เห็นไหมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเนี่ย อันนี้เน่าอักลากเลย บานแล้วเก็บไม่ทัน เห็ดเหล่านั้นก็เน่าตายเองเลย ไข่บ่นี่นะ
ไข่สองไข่
มันคืออีหยังกินหัวมันนะ เจ้าต่ำๆ ลงต่ำๆ ตัดเสื้อมันลงนี่ โอ้ย จะเป็นพากันกายเห็ดพี่น้องเอ้ย
เจ้าว่าจักมื้อมันเน่า
หมดแล้ว พี่อีกพี่น้องเอ้ย เด้อ โอ้ย ดอกมันใหญ่ พี่ออกดู
เอา เฮาบ่ได้ไปดำนาแล้วครับ
ไป
อุ้ย เต้นเต้น อุ้ย ตกใจ
โอ้ย จนยังกินหัวมัน เอาแต่นี่มันเฮ้ย บ่ต้องเอาตีนมันนะ เออ อันนั้นแหละ ยังได้ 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 ส้มตัวใดนี่ยังได้อยู่งาม
เบิ่งเอาออกมาเบิด
อ่างทางใจเด้ เจ้าคือเอาออกมาเบิดช่าง
ทีนี้มันมีสปอร์มัน เห็ดนี่มันบ่ได้เกี่ยว เห็ดพวกนี้ ตั้งก่อน
โอ้ย เอาปอกมันบ่ต้องเอา เฮ็ดคือข่อยเฮ็ดนั่นล่ะ งุ้มลง เอาไว้ เสื้อมัน โอ้ย มาเบิ่งนี่มันยังเป็นไข่ขึ้นซะนั่นเลย
หยิบออกหยิบเข้าแต่
โอ้ย คอยเนี่ย
ป้าเจ้าก็เป็นตาฮักเนาะ บ่าวสอนเนาะ แต่หมู่แต่แม่
งมลงได้
จับอยู่
ได้ทั้งนกกระทา ได้ทั้งปลา
โอ้ย เมือแล้วค่อยสิล้างไว้โลดนี่นะ เพราะย่านมันติดดิน
เอาไว้เผากินเนาะ
เบิดแล้วบ่ โอ้ย ยังดอกครับ อันนี้บ่เผาใส่เนาะ โอ้ย ดอกใส่ก่อน
นั่นจุ๋ม <laughs> เคลียร์เบิ่งดู คอยดู
หามันดู
ก็ยังเหลืออยู่เนาะ มันออกหมู่ใหญ่แล้วมัน โอ้ย สะอ่อนเด้ ถิ่มเห็ดไปเท่าใดดอก คันมื้อเช้านี่ โอ้ย ได้หมู่เดียวนี่เต็มตา มันยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย มันโพดพี่น้อง โอ้ย เสียดายที่มันบานนี้ ข้อยเสียดายแฮง มาเอาก่อน ตัดเอาแต่ขามันนั่น ศพมันเอาไว้เฮ็ดเสื้อ หักเอาโลด หักเอาโลด มา โอ้ย มื้อเช้านี่พอดีงาม แต่ว่ายังกินได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เจ้ากั้งนะ
ข้อยกั้งแล้ว โอ้ย
หั่นมีด
เสียดายเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่ โอ้ย
เบิ่งไปเอากระตามาให้ก่อน
อยากนาวเลย โอ้ย หอมเด้อ
ใส่ละมีด
หมดแล้วบ่
เบิ่งพี่น้องเอ้ย พูน เต็มกระตา สุดท้ายก็เต็มกระตา เออ โอ้ย มันเน่าถิ่มกะเป็นเท่าใดดอก พี่น้องเอ้ย บัดเฮาหันไปฮอดถิ่มฮอดแดน
คันมื้อเช้านี่ได้เบิด
เออ ถ้ามื้อเช้านี่กำลังแบบ กำลังแบบ อื้อหือ เนาะ เห็ดละโงกกับเห็ดละโงกขาวดอกใหญ่หั่นนะ
พอแท้แต่กลับมาแล้วก็เจ้าก็ไปเบิ่งเห็ดละโงกเหลืองอยู่ หากบ่ได้ย่าง
ก็นั่นแหละ มันบ่เห็น ข่อยส่องอยู่ ข่อยก็บูดออกมาเลย
เสียดาย
โอ้ย
แต่ก็ยังกินได้ค่ะ ฉันจะล้างไว้เลยนะเนี่ย ฉันจะล้างเลย ฉันย่านมันเท่าไปกว่านี้นะ
จะมาเบิ่งเห็ดนี่ ขนาด
ไม่แม่กันโฮมซะ ไปแล้วเบิ่งเข้าไป
นี่เบิ่งในนี่นะ มองใกล้ๆ เห็ดไข่นี่ ฉันมามื้อเช้านี่ เฮ้ย สอนซ้ำสิงาม
เฮ้ยอะ
ผัดไปหอดเซอร์มื้อเช้านี้จะมีเอาไปป้ามันเท่าปู๊ด
เด้นี่หมู่เดียวได้นี่
นี่บ่าวสอนนี่ในโพนตัวนี้นี่ ข้างๆ โพนตัวนี้
เบิ่งแน่พี่น้อง อ่อนซ้อนเด้
บ่ได้เห็น เน่าทกเน่าก็ถ้าได้ดอก
ผัดไปอีหยังไปฮอดทอบฮอดที่ฮอดไส
บ่เคยได้เลยเนาะ
แค่ตุ้ยกับบ่ไปเบิ่งเลย เบิ่งแน่พี่น้อง
บ่เคยได้
ฝนตกกะกั้งได้เลย ฮอดแดดกะ โอ้ย เอ็นแล้วมันย่ามันมุนบัดนี้
ไปเฮ้ย ไปล้างไว้เฮ้ย
ย่ามันมุนไปล้างไว้
ไปล้างแล้วเขาสินั่นแล้วโลด
เออ
น้องเอ้ย เอาไปมาสิบ่ได้
ไปเบิ่งกันตอนล่างนี่เนาะ
สิบ่ได้ไปดำไฮ่ดำนาดอก
เกิบคลิปนะ
ฮะ
เว้าไป เฮาสองเครื่องก็จนแล้วเบิดแหละ
เห็ดขนมบ่ อยากเชื่อเฮ้ย เข้าไปเบิ่งดูว่า
เฮาอะคิดว่าเห็ดขนมตอนแรกเฮาแนมเข้า
โอ้ย สะออนเด้
เห็ดละโงกใหญ่เด้บ่าวสอน
ว้าย เฮ้ย จักสิว่าจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
มันเน่าก็สี่ดอกเด้เฮ้ย ที่มันเน่าน่ะสี่ดอก ห้าดอกมันเน่านั่น
ผู้เน่าก็ได้ โอ้ย มันเน่า
จานดาวเทียมพี่น้องเอ้ย คันแม่นว่า โอ้ย มันได้อยู่ ใส่กะละมัง
เออ มันก็ต่ำแล้ว ปิ้งเห็ดอันเนี้ยต่ำเลยพอแหงเนาะ ดอกหนึ่งนะเนาะ
มันได้เด้นี่เห็ดอันเป็นเห็ดอันนี้เห็ดขิงก็ได้หนึ่งขอนตา ก็เลยสิได้มาล้างเห็ดไว้ซะ
บ้านเขาเอิ้นเห็ดถ่านนี่แหละ อันนี้นะ
เออ เห็ดถ่านใหญ่
ว่าสิถาม
โอ้ย สะอ่อนอันนี้เด้
ยังเหลือค่ะอยู่ มันยังเหลือโต
เฮ้ย
ไว้ให้เก็บ
สรุปมันแม่นเห็ดถ่านใหญ่อีหลีบ่
อ้าว ก็นางตุ้ยคอนเฟิร์มเลย
โอ้ย
ปกตินางมันสิได้กินเห็ดง่าย
ๆ แล้วกินให้เบิ่งแล้ว
เออ นางว่ามันเคยออก
น่าจะกินได้คันเจตุ้ยๆ เพิ่นบ่ตั๋ว ตั๋วก็เสร็จเลย
นางน่ะแฮง
ว่าซ้อน ส่งให้นางเบิ่งนะ
ไผส่งให้ลาวเบิ่ง
เอาออกมาตอนนี้สิล้างแต่เห็ดละโงกด้วยซะก่อน
เห็ดตัวนั้นอย่าฟ้าวล้างก็ได้เฮ้ย ล้างแต่เห็ดละโงกเฮา
โอ้ย
ไปฮอด
ดีแล้วมันจังได้ลายไปพอตอนนี้มันจัง
ไปหอบโคกหอบป่า บัดสุดท้ายนี้ทั้งได้ทั้งเน่า
ตัวเน่าก็ได้บ่เนี่ย ตัวใบเอามีได้นะ
ตัวเน่านะสามสี่ดอก
ห้าดอก
ห้าผูก
ข้างในสาม
พอเฮ้ยไปปิด ล้างพิถีพิถัน เฮาสิล้างซำหนึ่งแล้วเฮาเอาโลด
มันบ่ มันงามนี่ ทางนี้มันบ่ได้มีอิหยังติด เออ ปล่อยมันเลยลองเลย
เฮาสิใส่หยังล่ะไว้
กระโตก
ใบตองกล้วยบ่ นี่เด้ ใบตองกล้วยข้างล่าง
มันก็งามอยู่ได เห็นว่าบานๆ ก็
ใช่แหละ ยังเขาสิใส่นะกระโตกนะบ่ ขนมโป่งจ้า ขนมโป่ง เสียดายเลยเนาะพี่น้อง มันยังบ่ทันอันน่ะ คันแม่นว่าฝนตกเนี่ยมันล่มแล้วนี่นะ กินบ่ได้แล้วคันฝนตก แต่ว่ามันยังงาม
นี่เนาะ
ถ้าเฮามาเจอมื้ออื่นก็ดอกที่มันยังตุ่มๆ อยู่ก็เน่าคือกัน เน่าเบิด
เห็ดถ่าน เห็ดคก
มื้ออื่นเนี่ยฮะ ตอบเบิ่งนี่จักว่าออกบ่จักเนาะ ย่านมันตัวยังอยู่พื้นดิน
มันมีไข่มันอยู่ได้เลยที่เฮาเห็นนั่น
ไข่กับมัน เออ แม่นยังมีไข่อยู่สอน
ไข่สามสี่ลูก โอ้ สี่ลูก สี่ลูก
เออ ว่าพื้นว่าเห็ดอันนี้นี่เบิ่งแน่นี่ ขาแข็งแรงอีนี่ได้ผู้
แม่น มันนี่รถพี่น้องง่ายๆ เพราะว่าเฮาย่านมันมุ่นเนี่ย โอ้ย เฮาก็สิเป็นเปียงขาย เปียงละ 5 บาท 5 บาท อ้าย สารตอนนี้นะ
ซื้อ เจ้านะ สี่เปียงก็ได้ป่นได้นะ ซื้อ 20 บาท สมมุติเอาไปปิ้งนะก็ป่น
เนาะ ปิ้งป่นก็แซ่บได้ค่ะบ่ะ
โอ้ย
อ้าย อยากหน้าเนียนคือเห็ดละโงกนี่ดิ <laughs> เรียกว่าอยากได้หน้าเนียนคือเห็ดละโงก โอ้ย มื้อนี้มันสิได้อันไปลกกาซอยนางบ่บุ
นี่ เอาแกงกินสองผัวเมียน่ะนี่ ดอกหนึ่งพอ
นี่แหละ เฮาก็ล้างซอกน้ำเนาะนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันบ่ได้ถืกดินเด้
มันงาม มันบ่ได้แม่นเห็ดคน งามกะดอก
สามเปียงจ้า
เพิ่นไป ยายตุ้ยไปประมาณ 30 นาทีได้บ่ ประมาณนี้แหละ
เออ
โอ้ เพิ่งไปบ่
นอนโหลดคลิป นอนเฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วเพิ่นว่า โอ๊ย เขาสีนานหมา ลงก่อนเด้อ ลงกล้าก่อน ไปก่อน
โอ้ย
อย่าลืมเด้อ เราบ่ค่อยล็อกเดือน บ่ค่อยล็อก โอ้ย สะอ่อนเด้
สี่เปียง
เท่าๆ แบบนี้เนาะ
คันเฮาย่างหาน่ะ มันมาเพื่อมาฮอดเฮือนน่ะ มันมุ่นหมดนี่น่ะ อันนี้เฮายังว่าเฮา อันนี้น่ะมันโซมมา
เฮ้ย ถ้าแม่นว่าเฮาไปเจออยู่ใกล้ๆ นี่ มุ่นหมดเนาะ กว่าเฮามาฮอดเนาะ
มุ่นแหละ
โอ้ย
คันบ่เฮามีสอง
เฮาสินึ่งเข้าตู้ไว้เนาะ
สั่นๆๆ ไว้เนาะ
โอเค
มันสิเป็นนึ่งบ่เฮ้ย มันเฒ่าแล้ว
ใช้มือแกงเหรอ เออ เอามือนึ่งกินบ่ได้
ปิ้งตำก็แซ่บบ่เฮ้ย เห็ดละโงก สิล้างอีหยัง
ตีนมันนี่ก็
มากมาย
ใส่ลบผู้ใดนี่เนาะ
โอ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกบาน ดอกตูมดอก
ได้ละมีดก่อนนะซอส <coughs> สิมีดอยู่ใจ คอยว่าตีน
เอาอีหยังมันสะอันนี้นะ
ไข่มัน
ไข่บ่อันนี้นะ
โอ้ย เสียใจดี เสียใจดี
จักดอกสิเต็มแล้วได้นะ
มื้อเช้านี่เป็นหยัง
ตัวนี้เอาไปตั้งไว้นี่
เบิ่งแท้ๆ นะ
เสียใจบ่เห็นไข่มัน ถ้าแม่นว่าได้แต่ไข่มัน โอ้
ไผก็คือบ่ได้
คือสิมีแฮงขนาด
บ่
มันอยู่ในแค่บ่เท่าเข้าไปหามืออันก็
บ่
โอ้ย นี่ ฟากแก่หัวมองเฮาเอาเห็ดไข่นี่ เลยลงไปจักหน่อยน่ะเด้ มอง มื้อนั้นก็หาเห็ดละโงกเหลืองอยู่นั่นเด้
มันงาม
เหลือใจเด้
เด้ สวนตัวหน้าเฮือนหลังนี่ที่เขาปลูกใหม่นะ
เลี้ยวเข้าไปว่า โอ้ย คันจ้อง โอ้ย มันแม่นเห็ดกิน
มาเลี้ยวเข้าไปแล้วเป็นหมู่บ่นี่
ตอนแรกเห็นดอกบานดอกหนึ่ง
ขากลับมาดูว่าขาไปอันนี้นะ
ขามาอันนี้ย่างมานี่จนจบคลิป
จนสิฮอดเฮือนแหละ
จนว่ามาเปิดคลิปใหม่นี่
อันนี้เปิดใหม่อีก
อ้าว มันเห็น พี่น้อง ข้อยก็เคยได้ปีนี้บ่ได้เห็ดระโงกจูมใหญ่แบบนี้เฮ้ยเนาะ
โอ้ย คันไปมื้ออื่นแฮงสิเสียดายตายแล้ว
มื้ออื่นเอาบ่ได้แล้ว
ลงเอ็นเลดเลยเนาะพวกนั้นเนาะ
ล่มเบิดเน่าเบิด
เฮ้ย ขอชาขามันดับ เฮ้ย ขากะสำคัญปีกองยาคูคือนางตุ้ยว่านี่แหละ
แต่มันว่าเนาะ มันผัดบ่ได้แม่นฝนตกลิ้นอีหยังนี่นะ มันงาม
มันฝนตกมาใส่เนี่ยมันไปแล้วเนี่ย ขามันก็ยังได้นะคะ ขากะ
แค่แม่นมื้ออื่นก็สิทันพวกนี้อยู่นี่ ก็สิให้ทันพวกนี้
เออ ขากะส่ำลำตาล
ช่วงนั้นนะห้อยหัวสักกิเดเลย
ทางบ้านเจ้าก็บ่ออกบ่มีบ่
มันบ่มีป่านี่แหละ
นี่นะ คันเอาเลยอยากเอาจนจำดินเพิ่นน่ะ บ่ได้ปาไว้ให้มันเป็นเสื้ออะไร
เนาะ
มันเฒ่า
เห็ดมันมีสปอร์บ่ มันมีสปอร์ มันไปอยู่ มันเน่า อันที่มันเน่าก็หลายเบิด
เขาเฮ็ดว่า
เฮ้ย ปีหน้าจื่อไว้เด้อ
มันเป็นอีหลีบ่จักเนาะ
จื่อไว้โลดปีหน้า
เป็นแล้วเสื้อมันมาหว่าน
บ่หาแต่ปีหน้าอย่างน้อยมันก็ออกอีกจังเลย
มันสิออกอยู่นี่นะ
ก็หลายสุดเติบ
เป็นหมู่ได้นี่ ถ้าแม่นว่านับๆรวมๆแล้วจะว่าประมาณ 10 เนาะ
ปลาย
10 ปลาย 10 ปลายกว่าดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดระโงกใหญ่
จะอ่อนดอกใหญ่แล้วจะสิซ้ำกระตุกกระตา
หอมดี
บ่าวซ้อนสิไปเบิ่งคลิปซะก่อนพี่น้อง มันไปฮอดไสแล้ว
บ่ได้เบิ่ง เขาได้คิดฮอดบ่าวซ้อนกะ
มาเบิ่ง
อดใจรอเด้อกา ลงคลิปบ่ได้จ้า เอาไปปาอยู่ไสบาด
เอาขึ้นเทิงน่ะก็จนบ่ได้
คือเก่าบ่
สัญญาณน่ะเต็มได้ เอาขึ้นในบ่อนนั้นเจ้าไว้นั่น
สิได้ล้างเห็ดนี่แหละไว้เลยพี่น้อง เสร็จแล้ว <laughs> สำสายยาง เอาเมิดนางลีโอนะ เอาเมิดนางจะได้ สิว่าให้เอาแต่ขามันกับอันนี้
สรุปมื้ออื่นเฮาสิไปเบิ่งเห็ดเผิ้งเฮาหรือว่าจั่งใด
เบิ่งก็สวยพุ่นละเฮ้ย
เออเนาะ
มื้อใดก็ว่าสิซอยตุ้ยๆกะเนาะนี่แหละ แล่นแต่นำเห็ดนี่
ไปเจอเห็ดกะม่วนมัน
แล่นแต่นำเห็ดนี่ พะวอพะวออยู่ กินได้เนี่ย บ่ได้ซอยแหละจักเทื่อแหละ นี่นี่จะเอา
ไม่เสียดายเสือมัน เอ้ย ผ้าอ้อมมัน
จังแม่
คือเห็ดมันน่ะ บัดยามบ่มีอันเฮ้ย เน่าส่ำใดเจ้าก็เอา เจ้าบ่ได้ถิ่ม เจ้าสิไปเว้า บัดยามมันบ่มีนั่น
โอ้ย 19% พี่น้องเอ้ย ยังเหลือ 179 ชั่วโมงก่อนนะ
เน็ตเจ้าอ่อนบ่จัก บ่าวสอน
บ่ได้แล้วดอกสอน คันเจ้าน่ะเฮ็ดนั่นน่ะ มันบ่แล้วดอก
เน็ตเจ้าอ่อนบ่จัก
พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิได้เป็นอีกคลิปหนึ่ง เบิ่งกันไปยาวๆ เด้อพี่น้องจ๋า เห็ดละโงกหมู่เดียวจนเป็น 10 ดอก เฒ่านำ พวกกายเห็ด เห็ดออกให้กินอยู่
ก็ต้องว่า เห็ดออกให้กินอยู่ในตีนเฮือนนี่นะ ยังบ่มีไผเห็น บัดพากันไปกันฮอดทีบฮอบอีนั่น
ย่างจนขาลากขาลา
ฮอบโลก
ฮะ หรือว่าเห็ดอันเฮาสิไว้มาล้างเฮือน
ล้างอยู่เฮือนเฮ้ย
เนาะ ล้างแต่เห็ดละโงก
เอาแต่เห็ดละโงก แล้วสิใส่ถุงหยังบัดนี้ ครับ
หรือว่าเฮาลงไปถ่ายคลิปมัน
โอ้ย ตัวนี้โลดเธอ มึงแน่เนาะ มันต้องจุ่มใหญ่อันนี้เลยพี่น้อง เพราะมันดอกใหญ่ หรือว่ามันได้กินหัวอาหารแพมเพิร์สบ่ มันต้องดอกใหญ่
เดี๋ยวมีแพมพงแพมเพิร์สอยู่ได้หันอยู่ไม่เว้าเด้อ
เว้าเลยโอ้ เฮ็ดแคลเซียม
สะอาดสิตายอยู่ได้หัน เขาเฮ็ดสวนมัน ถ้าได้ก็สิได้ยาฆ่าหญ้าเลยเฮ้ย
บ่ สวนมันท่านี้เขาเจ้าไม่สิได้ฆ่าหญ้า เขาเจ้ามีแต่เสีย เขาบ่ได้ใส่อีหยัง มันบ่ได้อยู่ในมันเลย มันอยู่ในป่า โอ้ย
เบิ่งแม่น
ตั้งว่าเนาะเฮ้ยเนาะ เว้ามาแล้วก็เจ็บใจเนาะ <laughs> เจ็บใจตัวเองอะนะ ไปฮอดฮอบโลอก
ไปน้องคะ มันสิยาวเกินไปแล้วล่ะ
ครับ
นี่แล้วก็คลิปเห็ดอีกแล้วจ้า จังได๋ก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเลยค่ะ
หน้าเห็ดเนาะ ก็สิมีแต่เห็ด
เด้อ มันบ่ได้เห็นกันง่ายๆ
หาเห็ด แกงเห็ด นึ่งเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง อย่าพาเบื่อกันเด้อ
จ้า คลิปนั่งเฝ้าเห็ดก็มีจ้า
โอ้ย นี่นะ
เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ทุกการติดตามทุกๆกำลังใจเด้อครับ
ตามคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
แล้วใดก็ฝากช่องใหม่นำหน่อยเด้อครับ เจ๊สีลีโอ เผื่อว่า FC ที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้เนาะครับเนาะ
จ้า
ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วย บ่าวสอนนอนนาด้วย
ใช่แม่นแล้วพี่น้อง ฝากแน่เด้อ มื้อนี้ลงคลิปบ่ได้เบิดมื้อเลย
บ่าวสอนก็ลงคลิปบ่ได้ จักเป็นหยัง
ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาบ่เอาดอกเสือมัน
ไปแล้วพี่น้อง สบายดีครับ
บ๊ายบาย